เอามา อีกแล้วครับผมวิ่งเพื่ออะไรวิ่งเป็นม้าเลย ลงแล้ว โอ้
ยี่ออกอะ
ออก
เฮ้ยลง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 
ดี
โอเคลง
สวย
ยอดยอด
ออกเฮ้ยลงไม่เหรอ โอ้ ดี เอาไปผมไปมาฮึบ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 
มาดิผมยิง
เอ้ย อะไรวะ บอลนิ่งๆหน่อยบอลนิ่งๆ โอ้ โหโห เม็ด โอ้โห
ดีเฟน
โอ้ เข้าแล้วนะ
ออกแล้ว เครื่องหัว
ถอดเลยถอดเลยถอดเลย ถอดเลยต้องบวกเพิ่ม power โอกัน โอ้ โอ้ ดี ออก โอ้ย ตกทางเลยลูกนี้
สไตล์อย่างนี้ทะลุหน้าต่างเลยไกล